ฮัลโหล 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 โควิดติ เออ ตอนนี้มึงฮอดไสแล้วนี่ สิฮอดเมืองพลแล้ว ว้าย ออกไปซะก่อน ออกไปซะก่อน อย่าฟ้าวเข้ามาสองห้องเด้อ อย่าฟ้าวเข้ามาสองห้อง ตำรวจตั้งด่าน มึงฮู้จักบ่ ตำรวจตั้งด่านอยู่หม่องสะพานลอยน่ะ มึงฮู้จักบ่ แม่นแล้ว ด่านบักใหญ่เลย มึงกลับไปซะก่อน เลี้ยวรถกลับไปซะก่อน ไปเดี๋ยวนี้ คันมึงมา มึงโดนคักๆ มึงโดนตำรวจจับคักๆ ตำรวจบ้านกูนี่ฮ้ายขนาดเลยเด้ แม่น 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 เลี้ยวรถกลับไปซะก่อน เลี้ยวรถกลับไปพุ้นน่ะ แม่นแล้ว ออกไปประไทย แม่น ออกไปประไทย ชุมพวง ออกไปบุรีรัมย์ ล่วงไปพุ้นน่ะ ยิงยาวไปสระแก้วเลย แม่น ยิงยาวไปสระแก้วเลย มึงบ่ต้องจอดรถ มึงอย่าจอดรถ มึงอย่าจอดรถเป็นอันขาดเลยเด้อ แม่นแล้ว มึงฟ้าวออกไปเลย บ่ต้องแวะโรงเกลือ บ่ต้องแวะ เออ มึงฟ้าวออกไปด่านเลย แม่นแล้ว ออกไปด่านเขาประกาศเคอร์ฟิว มึงฮู้จักติ แม่นแล้ว เออ มึงพุ้นน่ะ มึงไปเล่นนั่นคาสิโนก่อนจักสองสามมื้อเด้อ พอได้ทุนกลับประเทศมึง เออ บ่ต้องกลับมาประเทศกู ไปเลย ไปแล้วไปรับ แม่นแล้ว เออ ไปหาทุนจักสองสามมื้อกลับประเทศมึงไปเลย อู่ฮั่นแหม อู่ฮั่นนั่นแหม แม่น เข้าใจบ่ เข้าใจแล้วแม่นบ่ เออ ดีมาก เยี่ยม